อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมที่สองของเรานะคะ เบล เบลอะไรนะ เบลวิลล่าใช่ไหม เบลวิลล่าใช่ไหม อันนี้เป็นโรงแรมที่สองนะคะ อยู่ที่เขาใหญ่นะคะ อันนี้เข้ามาเราก็จะเจอกระจกบานใหญ่นะ ตัวนี้นะ กระจกบานใหญ่ เป็นกระจกนะ แล้วก็ เขาจะมีรองเท้าให้เปลี่ยนนะคะ อยู่ใน อยู่ใน เขาเรียกอยู่ในตู้เสื้อผ้า แล้วเข้ามา ก็จะแบบเป็นพวกคีย์การ์ดอะไรปกติทั่วไป แล้วก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำนี่โอเคมากเลยนะคะ สำหรับเพื่อนเฟิร์นนะ เขาอยากได้อ่างอาบน้ำ ก็มีอ่างอาบน้ำ แต่ว่าไม่ได้อาบน้ำในนี้นะคะ คืออันนี้คือแยก แยก แยกโซนเลย เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เจอโรงแรมนะคะ คืออาบน้ำแล้วก็แช่ตัวในอ่างเดียวนะ แต่เนี้ยคือเขาแบ่งแยกให้ เออ คือเลิศนะ อุ้ย เสียงดัง เสียงดัง อันนี้คือ คือเลิศนะคะ เห็นไหม คือแบ่งชัดเจน ดีนะ คืน คืนละหนึ่งพันนะคะ อือฮึ อันนี้ก็เป็นรายการ อันนี้นะคะ ชื่อโรงแรม search ใน Google ได้เลยค่ะ อือฮึ อันนี้ก็จะได้ อันนี้มีผ้าขนหนูขนขนูเรียบร้อย เรียบร้อยนะ โรงแรมที่พักตอนแรกเก้าร้อยก็ไม่มีแบบนี้นะ คืออันนี้เลิศมาก เลยจะบอกว่าวิวดีมาก อันนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ อันนี้ก็ ก็รื้อของแล้วเรียบร้อย คือเขาทำไว้ดีมาก แต่เรารื้อแล้ว อันนี้มีการน้ำร้อนให้นะ มีการน้ำร้อน มีบอกทุกอย่างรายละเอียดนะ แล้วก็มีพวก เขาเรียกอะไรกาแฟ มีกาแฟให้ อันนี้ช้อนโยเกิร์ตของเพื่อนนะ ก็เอามาใส่ กลัวมันหาไม่เจอ ร่วงไปแล้ว อันนี้นะคะ มีคอฟฟี่เมท มีกาแฟ มีชานะ เลิศเลิศ ในราคาแบบนี้คือเลิศมาก อันนี้ก็จะเป็นตู้เก็บใช่ไหม ตู้เก็บ มันเปิดยังไงอะ เปิดทางนี้ ตู้เก็บของนะ เห็นไหม หันกล้องไม่ค่อยถูกแหละ เข้ามาอันนี้แอร์ก็จะเป็นแบบ โรงแรมนี้น่าจะอยู่มานานแล้วนะคะ คือแอร์ก็จะเป็นระบบนี้นะ เตียงอันนี้เป็นเตียงคู่นะคะ รื้อผ้าออกหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นทีวีนะ อันนี้ก็เป็น อะไรไม่รู้ อันนี้ให้ดูวิวนะคะ ถือว่าโอเคอยู่นะ นี่นะ นี่ อันนี้มีทั้งหนา แบบหนา แล้วก็แบบบางนะคะ ไม่ใช่มีแค่บางนะ อันนี้ก็เปิดออกมาเลย นี่บรรยากาศเขาใหญ่นะ อันนี้คือที่พักนะคะ เป็นเขาเห็นไหม นะ อืม เป็นภูเขาล้อมรอบนะคะ เห็นไหม คือดี อันนี้เราพักในราคาคือหนึ่งพันบาทนะคะ อันนี้ก็คือของกินของเรานะคะ ที่ตุนตุนมาตั้งแต่วันแรกแล้ว อันนี้ก็เป็นของขายของเพื่อนนะคะ กินดีมากนะคะ ใครสนใจติดต่อมาได้นะคะ แวะโฆษณาแป๊บหนึ่ง ติดต่อมาได้นะจ๊ะ นี่ค่ะ
ทำไมกล้อง TikTok มันผอม ถ่ายกู
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพา ไปดูอย่างอื่นของโรงแรมด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวแค่ในห้องก็พอแล้วเนาะ คือถ้าใครมาก็ตาม มาพักได้ตามนี้เลยนะ แต่ว่าถ้าศุกร์เสาร์มันจะเต็มนะ รู้สึกว่าเหมือนจะเต็มนะ เพราะว่าพนักงานบอกว่าเมื่อวานเป็นวันเสาร์ยังเต็มเลยนะ แนะนำค่ะ ที่นี่เลิศมาก ถ้ามานะ <laughs> มันเป็นอีกหนึ่งจุดที่จะเห็นโรงแรมได้ชัดนะคะ เฟิร์นก็เลยพามาถ่ายนะ อืมน้องน่ารัก เห็นไหม